สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็มาพบกับหมอฮักนะครับในการที่จะบอกเล่า เรื่องราวของดวงจากวันเกิดนะครับ ว่าพี่น้องวันไหนเกิดแล้วดีอย่างไรหรือไม่มีโอกาสมากน้อยขนาดไหน หรือว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะครับ ก็รวมทั้งเรื่องของโชคลาภต่างๆด้วยนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ทักเข้ามาที่ LINE นะครับแอดไลน์มาได้ตามที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรของท่านที่เกิดแต่ละวันนะครับ การงานการเงินความรักอุปสรรคเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรน่าสนใจจะมีโชคลาภหรือไม่มาดูกันครับ เริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค โชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะยังมี ปัญหานะครับ เริ่มต้นจากอารมณ์จิตใจไม่ค่อยแจ่มใส มีเรื่องต้องแก้ไขมีปัญหาเร่งด่วนเข้ามาด้วยนะครับ แต่บางคนก็ยังมีกิจกรรมนะครับ มีการพบปะมีงานเลี้ยงอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งจะมีส่วนที่จะต้องระมัดระวัง รายละเอียดของดวงนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น4ถ้วย4ถ้วยนี่เป็นอารมณ์นะครับ สิ่งที่คาดหวังโดยเฉพาะการคาดหวังเกี่ยวกับ ความรักนะครับ อาจจะไม่เหมือนที่คิด คือสิ่งที่เราต้องการนะมันมาไม่เหมือนที่เราต้องการนะครับ อาจจะมาแบบไม่เต็มที่นะคิดไว้แบบมากๆ อาจจะมานิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้จากความรักนะครับ ก็บางทีไม่พอใจมีอารมณ์ไม่ดี หงุดหงิดรำคาญหรือไม่ก็เป็นทุกข์นะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลสภาวะจิตใจของตัวเองมากกว่าที่จะไปมองถึงด้านอื่นนะครับ บางทีสิ่งที่ดีก็มีบางทีก็มองไม่เห็นนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบคือ การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแทนที่จะได้พักผ่อนแต่ว่ามีความเร่งรีบในภาระหน้าที่ต้องเดินทางนะครับอาจจะมีปัญหาเร่งด่วนเข้ามาด้วย นี่เรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปแก้ไขการงานเปลี่ยนที่อยู่ที่ทำงานก็เกิดขึ้นได้ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ถ้วยนะครับก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการ งานนะครับเป็นงานเลี้ยงการพบปะกับผู้คนกิจกรรมเหล่านี้ก็ยังมีนะครับส่วนนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีตัวแปรมีอะไรที่เข้ามาแทรกแซงเป็นต้นว่าถ้าสังสรรค์พบปะกับผู้คนจำนวนมากๆก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะครับรวมทั้งเรื่องของการเงินเอกสารการเงินที่ต้องดูดีๆนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นหรือว่าเกิดความเสียหายในเรื่องของการเงินด้วยก็เป็นไปได้นะครับความรักยังไม่ลงตัวนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น5เหรียญ การเงินนะครับ เป็นเรื่องของรายจ่ายที่เกิดขึ้นต้องระมัดระวังอาจจะเสียทรัพย์แบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงยังต้อง เอาใจใส่ดูแลในวิธีการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่ามันมีความเร่งรีบมีความไม่สมหวังแม้ว่ากิจกรรมอาจจะเยอะนะครับแต่ว่าท่ามกลางกิจกรรมเยอะๆก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาด้วยนะครับการทำสัญญาการพบเจอผู้คนขอให้รอบคอบอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับรวมทั้งเรื่องของการเงิน อาจจะมีเหตุจำเป็นมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินหรือไม่ก็เสียทรัพย์แบบไม่รู้ตัวอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ คนวันจันทร์นะครับวันนี้มีเส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับท่านจะมีโอกาสมีความก้าวหน้ามีงานดีๆขึ้นมาด้วยนะครับแบบพลิกชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหมายความว่าท่านกำลังจะได้รับบทบาทใหม่ๆเข้ามาด้วย มีอนาคตรุ่งเรืองครับรายละเอียดของดวงคนวันจันทร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเดอะซันนะครับวันนี้ดวงเด่นมีเส้นทางของความสำเร็จความรุ่งโรจน์อนาคตสดใสผ่านอุปสรรค ผ่านมรสุมนะครับใครที่กำลังเจอมรสุมมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็เริ่มต้น มองไปถึงจุดใหม่ของการเปลี่ยนแปลงการงานจะดีขึ้นโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นมีอำนาจบารมีชื่อเสียง ได้รับตำแหน่งนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคนวันจันทร์นะครับท่านจะก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะครับมีอำนาจบารมีต่อไป ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Temperance นะครับนี่ก็ เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่มันคลี่คลายปัญหานะครับสิ่งที่ไม่ดีก็จะออกไปจากชีวิตของคนวันจันทร์นะครับทีนี้ก็สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับอาจจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าพอใจเป็นลำดับนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ก็จะมี ทั้งรายรับหรือว่ารายจ่ายอยู่ด้วยนะครับคือช่วงเวลานี้สำหรับคนวันจันทร์คือการบริหารเงิน นะครับท่านอาจจะมีรายรับเข้ามาแล้วแต่ช่วงนี้อยู่ในการวางแผนจัดการว่า เงินจะดูแลอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับคนวันจันทร์นะครับเป็นสี่เหรียญโอกาสการเงินยังมีนะครับแต่ว่าเรื่องของการบริหารจัดการสำคัญนะครับคือได้เงินดูแลดีๆและโอกาสของความมั่นคงความร่ำรวยก็จะตามมา สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของเดอะซันนั่นคือแนวทางชีวิตของความก้าวหน้าความมั่นคงอำนาจบารมีชื่อเสียงงานใหญ่หน้าที่ตำแหน่งใหญ่โตขึ้นและดวงการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาด้วยเคลื่อนไหวคลี่คลายปัญหาและโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาจะมีความรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีนะครับก้าวหน้าไปสู่จุดของความสำเร็จนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เด่นรองานได้งานมีตำแหน่งมีความคลี่คลายปัญหาต่างๆตามมานะครับและที่สำคัญมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วย รายละเอียดของดวงคนวันอังคารนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8เหรียญการเงินกับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่อาศัยทักษะพิเศษความรู้ความสามารถวันนี้เด่นนะครับอาจจะเป็นวันหยุดบางคนก็มีฝีมือสักด้านหนึ่งนะครับวันนี้ก็ทำงานมีอาชีพเสริมนะครับวันนี้ก็จะเด่นด้วยแล้วก็รับเงินจากจุดนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยนะครับคือบรรยากาศดีๆวันนี้นะครับอารมณ์แจ่มใสมองไปรอบๆตัวนะครับก็จะมีความสดใสสวยงามความคิดดีบรรยากาศดีติดต่อผู้คนความสุขเข้ามาตลอดนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับอันนี้สิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นการรอคอยต่างๆจะได้รับการตอบสนองในทิศทางที่ดีการงานดีขึ้นใครที่รองานก็มีงานมีตำแหน่งมีความเคลื่อนไหวมองไปไกลถึงอนาคตได้บางคนก็อาจจะรอมานานๆแต่ว่าวันนี้ก็คือเริ่มสมหวังนะครับการเงินดีขึ้นความรักดีชีวิตก็มีโอกาสเข้ามาครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเฮโรแฟนนะครับเป็นดวงพระสังฆราชผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือโชคลาภก็ดีนะครับชีวิตดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นมีทางก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับในวันนี้ก็จะส่งให้ชาววันอังคารโดดเด่นต่อไปก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่อนาคตที่สดใสนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับงานก็จะโดดเด่นเข้ามาไม่ว่าการรอคอยอะไรก็จะเริ่มสมหวังรวมทั้งงานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ด้วยการเงินดีนะครับมีรายรับเข้ามาหลายทางด้วยคนรอเงินก็มีโอกาสนะครับความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับการรอคอยต่างๆจะดีรวมทั้งทิศทางชีวิตจะดีขึ้นอนาคตดีขึ้นก้าวสู่ความสำเร็จโชคลาภมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยบุญกุศลก็ส่งเสริมนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวัน พุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับคนวันพุธนะครับวันนี้ก็มีแนวทางที่ดีขึ้นนะครับมองไป สิ่งดีๆนะครับก็จะเข้ามาการรอคอยต่างๆก็จะได้รับความสมหวังโดยเฉพาะเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีแนวโน้มพิเศษพิเศษที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆรายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นอัศวินเหรียญการเงินที่รอนะครับวันนี้เริ่มดีขึ้นนะครับใครรอเงินสักก้อนก็มีโอกาสได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่จุดเด่นคือความเชื่อมั่นในตัวเองก็มีไม่น้อยนะครับและก็ทำอะไรได้ดีด้วยนะครับตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีเป็นพิเศษแต่ก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบก็จะเป็นผลที่ดีต่อไปนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ถ้วยนะครับสิ่งดีๆก็กำลังเข้ามานะครับงานเลี้ยงงานฉลองผลสำเร็จที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักนะครับโอกาสต่างๆก็จะเติมเต็มเข้ามามีความสุขเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันพุธนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับวันนี้ก็จะมีความสำเร็จที่อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับมีเรื่องราวไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับมีเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับรับทรัพย์แบบไม่รู้ตัวมีความสำเร็จที่มากเป็นพิเศษด้วยมีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองมีคนยอมรับนับถือนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีจะได้รับความสำเร็จทั้งเส้นทางของการงานการเงินและความรักนะครับการเงินใครที่รอเงินสักก้อนมีโอกาสนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจมีปัญหาต้องสะสางแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้รับผิดชอบคิดงานแก้ไขปัญหาเดินหน้าต่อไปได้นะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยผลในวันนี้คือความรุ่งเรืองความสำเร็จการงานที่โดดเด่นขึ้นมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาประสบความสำเร็จการเงินดีมากโชคลาภก็ไม่เลวนะครับวันนี้ก้าวสู่ความรุ่งเรืองก้าวสู่สิ่งที่ดีๆนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรคมีอะไรบ้างและโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานก็เดินหน้ามองไปไกลๆถึงอนาคตงานใหญ่รออยู่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีงานมีเงินมีความรัก แต่ว่าสุขภาพวันนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่ามองข้าม รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ดาบนี่เป็นปัญหาที่จะต้องระวังนะครับชาววันพฤหัสบดีสุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับฝากไว้เป็นแนวทางเลยนะครับดูแลสุขภาพ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสนะครับการรอคอยงานได้งานเริ่มต้นงานใหม่เปลี่ยนแปลงมีตำแหน่งมีอนาคตสดใสขึ้นนะครับผลของการรอคอยก็จะเริ่มดี มีเงินมีรายได้มีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีอนาคตสดใสรออยู่ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับการงานก็มองไปไกลๆถึงอนาคตได้นะครับอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดินทางการพบปะกับผู้คนมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาพบเจอลูกค้าพบเจอสิ่งดีๆนะครับหรือไม่ก็อบรมสัมมนาทำงานกันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับการเงินรายรับก็เข้ามาหรือไม่ก็มีความรักเริ่มต้นได้นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีมองข้ามวันเวลาไปถึงอนาคตได้ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันพฤหัสบดีนะครับเป็น10ไม้เท้านะครับโชคลาภอยู่กับงานนะครับวันนี้งานใหญ่กำลังจะมานะครับเตรียมตัวรับมืองานนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้งานเงินความรักเริ่มต้นได้ดีเดินหน้าต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงมีอนาคตสดใสงานใหญ่ๆกำลังจะมานะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับ คนวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีมีความสุขแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมี อะไรที่เข้ามาแทรกแซงมาตัดรอนได้ง่ายนะครับโชคใหญ่กำลังจะมานะครับรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันศุกร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ1เหรียญนะครับเส้นทางการเงินนะครับดีขึ้นนะครับวันนี้เงินคล่อง เปิดเส้นทางของให้เงินไหลเข้ามานะครับมาตลอดเลยวันนี้รับทรัพย์รัวๆนะครับบางคนก็รับมากรับน้อยขึ้น จากเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าโอกาสได้เงินมีความเป็นไปได้สูงมากครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น judgment นะครับในเรื่องราวของข่าวคราวที่ดีนะครับวันนี้ใครรองานได้งานมีตำแหน่งมีการทำสัญญาการงานใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้โอกาสเหมาะมากสำหรับคนที่รอคอยการงานอยู่นะครับเรื่องรายได้การเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับใครรอเงินได้เงินนะครับวันนี้มีโชคใหญ่ด้วยมีเงินเข้าตลอดนะครับความรักก็เริ่มดีนี่ผลบุญเกี่ยวข้องด้วยนะครับใครที่สร้างบุญกุศลได้เยอะๆนะครับก็มีโอกาสที่ดีด้วยเป็นเรื่องของอานิสงส์นะครับคุณงามความดีด้วยนะครับแต่คนที่มีกรรมเยอะก็อาจจะมีผลด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องระวังบ้างครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับนี่มีเดวิลเข้ามาตัดรอนด้วยนะครับคืออาจจะมีอุปสรรคจากเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นมานะครับการงานทำท่าจะดีแต่จู่ๆก็ไปเจอใครบางคนทำให้เกิดความเสียหายได้การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับรับเงินเข้ามารัวๆแต่บางทีอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยความรักอาจจะยังไม่ลงตัวมีตัวแปรมีคนเข้ามาแทรกแซงต้องระวังนะครับ สุขภาพยังต้องดูแลนะครับอันนี้คือตัวแปรนะครับเพราะฉะนั้นผลบุญผลกรรมวันนี้แตกต่างกันนะครับก็มองไปถึงอานิสงส์คุณงามความดีสร้างกิจกรรมดีๆได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเข้ามานะครับ ทีนี้ มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภของคนวันศุกร์นะครับเป็นโชคลาภใหญ่นะครับ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภเข้ามาพลิกชีวิตไม่เลวนะครับวันนี้ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์จุดนี้นะครับรับโชคใหญ่ได้งานได้เงินสิ่งดีๆเข้ามามีเงินมากๆครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในความเปลี่ยนแปลงนั้นก็อาจจะมีตัวแปรตัวแทรกเกิดการ ยุ่งยากได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลนะครับจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้รับเงินมีความรักแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังอาจจะมีตัวแทรกเข้ามาให้เกิดความสับสนก็เป็นไปได้นะครับโอกาสทั้งด้านดีมีเยอะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับแต่ต้องระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงดีนะครับอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีนะครับคือขยับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอนาคตสดใสกิจกรรมการงานต่างๆดี รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น6เหรียญนะครับวันนี้เงินเข้านะครับรับเงินมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะครับรับเงินด้วยเงินคล่องเงินสะพัดนะครับวันนี้แต่ว่าทางออกของเงินก็มีนะครับคือพอใจมีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยด้วยดูแลเพื่อนฝูงดูแลคนนั้นคนนี้และก็มีการสร้างบุญกุศลด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น10ถ้วยนะครับนี่คือความสำเร็จที่น่าพอใจสำหรับคนวันเสาร์นะครับงานดีมีงานเข้ารับงานมีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตำแหน่งงานมีงานเลี้ยงด้วยนะครับงานฉลองด้วยอาจจะฉลองตำแหน่งใหม่เลี้ยงส่งเลี้ยงต้อนรับเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับพบปะกับผู้คนจำนวนมากการเงินดีความรักดีมีงานดีๆเข้ามาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับมองข้ามไปนะครับอาจจะมีช่วงเวลาของการเดินทางไปทำงานที่ใหม่ไปรับงานที่ใหม่มีตำแหน่งใหม่พบเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นการมองข้ามไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก็จะเพิ่มงานพิเศษงานสำรองเข้ามานะครับในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นนะครับมีอนาคตสดใสมองข้ามวันเวลาไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางนะครับโชคลาภด้วยเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับโอกาสก็ดีนะครับคือเราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่มีอนาคตสดใสมีการเรียนรู้มีชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับก็จะได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการดูแลคนที่ท่านรับผิดชอบนั่นคือความสุขทางใจนะครับวัดค่าเป็นอะไรไม่ได้นะครับแต่เป็นความภาคภูมิใจที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้งานดีเงินดีความรักดีความลงตัวของชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับมองไปไกลถึงอนาคตความสดใสรออยู่การงานเริ่มดีขึ้นมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามามากเป็นพิเศษด้วยและก็มีตำแหน่งด้วยนะครับมีงานเลี้ยงงานฉลองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรวมแล้ววันนี้ชาววันเสาร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ว่าจะมองด้านใดก็ตามนะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นมากขึ้นตามลำดับครับ เอาละครับวันนี้ก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องราวของดวงพี่น้องครบทุกวันเกิดแล้วนะครับก็เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ